สวัสดีครับกับ channel ของ Super Hero Audio ฮะวันนี้ก็มีน้องๆหลายท่านสอบถามเข้ามาว่า คือพี่มีกีตาร์กี่ตัว <laughs> คือคำถามนี้ผมก็ เอาก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเปิดดูแล้วกันจริงๆผมไม่ใช่คนที่สะสมกีตาร์หรือว่าใช้กีตาร์ที่มีมูลค่าแพงๆเท่าไหร่นะฮะก็มีกีตาร์อยู่ระดับหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วผมเป็นมือกีตาร์มาก่อนก็คือมือกีตาร์ร้องนำในวงของเล่นกับเพื่อนประมาณนะฮะสมัยอดีตแล้วก็ก็คือมีความชอบกีตาร์มากกว่าอย่างอื่นแค่นั้นเองนะฮะจริงๆก็ชอบตีกลองด้วยชอบเล่นเบสด้วยก็มันเป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่ชอบดนตรีฮะอย่างผมเองผมก็ไม่ได้ fix ว่าผมจะเป็นมือกีตาร์หรือว่าอะไรผมก็ แค่ชอบมันเฉยๆนะฮะเวลามีกีตาร์มันก็ มันมันมีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งประมาณนะมันไม่ได้ว่าเป็นงานสะสมหรือว่าอะไรครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวดูนะฮะก็เอามากองให้ดูผมก็ไม่ ลองนับดูก็ได้มันมีทั้งแบบว่า เป็นกีตาร์ประกอบบ้างกีตาร์อะไรบ้างเดี๋ยวมาแกะดูแล้วกันฮะจากเริ่มต้น มา เอาที่หยิบหยิบถึงก่อนนะ ผมก็ไม่ได้คนเก็บกีตาร์ดีๆนะก็เก็บกีตาร์ตามเรื่องมันมายังไงผมก็เก็บอย่างนั้นอะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะฮะคือแบบไม่ได้ซีเรียสเลยว่าเออ มันจะ พังมันจะอะไรเพราะว่า มันก็อยู่กับเราปกติอะมันไม่มีร่องรอยอะไร อ้าวนี่แกะตัวแรกเป็น Slash Signature ฮะมันเป็น Epiphone Slash Signature รุ่นนั้นก็ตัวนี้มันน่าจะ ถูกๆครับไม่แพงแล้วก็พอเห็นว่าเออมัน มันสวยดีสีมันเหลืองๆ <laughs> แล้วก็แบบเป็น frame maple อะไรประมาณนั้นมั้งมีลายมีอะไร เป็น Les Paul Special ทู นะฮะ Les Paul Special ทู ของ Slash Signature อันนี้แบบนานมากพอสมควรแล้วล่ะ ที่เขามีผมว่าเสียงก็โอเคเสียงดีเลยล่ะ อ่ะตัวแรกเนาะ ไปกันเร็วๆเลย ว่าจริงๆก็ไม่ได้มาจากโชว์กีตาร์เท่าไหร่แต่ว่า คือผมไม่ได้ ไม่ได้เป็นมือกีตาร์แบบว่า เล่นเก่งเนี่ยประมาณนั้นอ่ะผม เรื่อยเปื่อย เล่นมันทุกอย่างประมาณนั้นนะฮะมันไม่มี ไม่มี แบบแผนประมาณนะฮะเอาไป Slash Signature เอาหยิบนี่ก่อน อืม เอาเจออะไรก็หยิบอันนั้นก่อนแล้วกันครับ อันนี้ก็โอ้กระเป๋าเละแล้วเหมือนกัน ตัวนี้อยู่กับผมมานานมากนะตั้งแต่ เรียกว่า มันแกะทางไหนวะนี่ ซิปมันแตกเรียบร้อยแล้ว ลูกชายมาเล่นนะ เดี๋ยว โอเค รูดได้ละ นี่ก็เป็นถือว่าเป็นกีตาร์แห่งตำนานเหมือนกัน เป็นกีตาร์ Aptos นะฮะ Aptos Aptos รุ่นอะไรไม่รู้เพราะว่า กระดาษข้างในมันหายไปแล้ว แล้วก็ผมก็ modify ใส่ preamp เข้าไปแล้ว ก็คือเจาะให้มันเป็นแบบนี้ไปแล้ว Aptos นี่ซื้อที่นครหลวงการดนตรี เพราะว่าตั้งแต่อายุ ประมาณ สิบเจ็ด นะฮะ ที่เล่นดนตรีกลางคืน ก็คือเล่น folk song มาก่อนนะฮะ ในสมัยนู้นอายุ สิบเจ็ด ตอนนี้ผมอายุ สี่สิบสอง แล้ว มันโคตรนานน่ะ ที่ยังอยู่กับเรามา คือตอนนั้นไม่มีกีตาร์โปร่ง มีแต่กีตาร์ไฟฟ้า เขาก็เลยบอกว่าให้ซื้อกีตาร์โปร่งหน่อยได้ไหม เพราะเล่นกีตาร์ไฟฟ้าเสียงมันไม่โอเค <laughs> ตอนนั้นคือไปออดิชั่น แล้วก็ผ่าน แล้วก็เขาเลยก็เลยไปซื้อกีตาร์โปร่งตัวนี้มาเป็นตัวแรก แล้วก็เป็นตัวแรกและตัวเดียวด้วยที่ยังอยู่นะฮะนั่นคือเมื่อก่อนนี้ ตัวนี้แหละตัวเดียว <laughs> ไม่ได้ซื้อตัวอื่นเลยนะ Aptos อ่ะ Aptos รุ่นอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว สีเขียว อ่ะ ต่อไป เอ้ยเดี๋ยว ขยับกล่องไปก่อนแล้วกัน เอาที่ในซองก่อนเนาะ เดี๋ยวผมขอเก็บไปด้วยแล้วกัน มันจะได้ไม่เกะกะ นี่คือตัวที่สองอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บใส่ซองก่อน ไม่งั้นมันจะไม่มีที่วาง จากตรงนี้เพราะว่ามันไม่มีคนมาถือให้นะ อ่ะ อ่ะ เก็บ นี่ก็จบตัวที่สอง ตัวที่สามเป็น นี่ถ้าเห็นซองแบบนี้ก็เป็นน่าจะเป็น พี อาร์ เอส นะฮะ ตัวนี้ก็ได้มาด้วยความบังเอิญเหมือนกัน เพราะว่า พี อาร์ เอส เอส อี Torero ที่เป็น Floyd Rose นะฮะ ตัวนี้ก็ คือเขาลดราคา <laughs> จริงๆผมไม่ได้คอเอา พี อาร์ เอส หรือว่าไม่ได้มีแบรนด์อะไรอยู่ในหัวเลยฮะ คือ ผมเป็นคนที่เล่นกีตาร์ไม่เก่งอยู่แล้ว ตามปกติอะก็คือเล่นทั่วๆไป ไม่ได้แบบว่า แบบไม่มีสไตล์ไม่มีอะไรครับ ผมก็แค่ชอบเล่นเฉยๆเอาจริงๆ ไม่ได้มีอะไรนะ ตัวนี้เป็นนะคออันเดียวกันเลย ก็เป็น พี อาร์ เอส เอส อี Torero นะ ตอนนั้นเขาลดราคาอยู่ ที่ ซี ที Music ผมก็จัดมาสีนี้ สีแดงนะฮะ ก็คือ ได้มาประมาณนั้น โอเค ไม่มี dot เลย ไม่มี dot ที่ fret เลย <laughs> แบบว่าโล่งๆไปเลย ผมชอบเพราะว่ามันเป็น Floyd Rose ด้วยแล้วอะไรด้วย ก็เลยจัดตัวนี้มานะ ตอนนั้นนะ ประมาณนั้น พี อาร์ เอส เอส อี Torero ยังอยู่ ตอนนี้ก็เห็นใน eBay เขาขายกันพอสมควรนะฮะ สัก บางคนก็ลงขาย สี่หมื่น เลย สี่หมื่น กว่า นี่คือใน eBay นะ eBay ต่างประเทศ มีคนเคยขอซื้อผม สามหมื่น กว่าบาทผมก็ไม่ขาย จริงๆซื้อมามันถูกกว่านั้นเพราะมันลดราคา แล้วมันก็ไม่มีผลิตแล้วด้วย มันหมด หมดไปแล้ว อ่ะ อันนี้เป็นตัวล่าสุด คือหยิบอะไรได้ก็วางไปนะ ตัวล่าสุดที่ซื้อมา พี อาร์ เอส เหมือนกัน ตัวนี้ก็ ก็ความไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันนะ พี อาร์ เอส เป็น อ่า Anniversary นะฮะ เอส อี เหมือนกัน เพราะว่าเราไม่มีตังค์ซื้อของแพงหรอก ก็ซื้อเท่าที่เราพอจะซื้อได้นะครับ เป็นสีบูยีน แล้วก็เป็น เอ่อ inlay เป็นแบบว่า abalone นะฮะ abalone แบบนกแบบที่มันมีลายลายอะลายแบบลายลุ้งประมาณนั้นเขาเรียก abalone นะฮะนกมันจะเป็นรูปลุ้ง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 เห็นไหมฮะ สีมันเป็นลุ้งลุ้งมันจะไม่เหมือนปกติ แล้วก็ตัดคอยได้อะไรประมาณนั้น จริงไม่ได้ไม่ได้สนใจเลยว่ามันตัดคอยได้เลย ชอบสีอย่างเดียว ชอบสีน้ำเงินแค่นั้นเองนะ พี เอส เอส อี Anniversary สามสิบห้า ปีอันนี้ สามสิบห้า ปีผลิตไม่เกิน สามพัน ตัวในโลกนะฮะ ก็จัดมาประมาณนั้น แต่ตัวนี้เขาผลิตอยู่ที่อินโดนีเซีย ก็ไม่ซีเรียสฮะ ผมไม่กดไม่ซีเรียสอะไร แค่บอกว่าชอบก็พอ แต่ว่าเราด้วยความที่เราเป็นคนที่ไม่ได้มีฝีมือด้านการเล่นกีตาร์มากมาย เราก็จะซื้อแค่ตามความชอบของเราโดยที่ไม่ได้เน้นว่าตัวนี้เสียงมันจะดีหรือว่าจะแจ๋วกว่าอย่างนั้นอย่างนี้กิฟตรง Gibson อะไรผมไม่มีนะ Gibson Fender ไม่มี ไม่มีเลย อ่ะ มาไปกี่ตัวแล้วไม่รู้อ่ะ ก็นับไปแล้วไอ้นี่คือทุกตัวก็ผมว่าผมเก็บมันอยู่ในแบบเนี้ยมันโอเคแล้วล่ะ มันไม่ไม่เป็นไรเลยอะ อยู่มากี่ปีมันสายยังไม่เป็นสนิมเลยอะคิดดูแกะออกมาสายก็ยังดีอ่ะตัวนี้ก็เป็นกีตาร์ตัวที่สองของผมเลย เรียกว่ากีตาร์ตัวที่สองรองจากกีตาร์ไฟฟ้าที่ผมมีนะฮะ ก็คือเป็นทรง B Series Warlock นะฮะ ก็คือ ไอ ที Special เป็นรูปเขาเรียกว่าหัวมดนะฮะ ง่ามหัวมด แบบนี้ก็มันไม่มีผลิตแล้วล่ะ อันนี้ก็เลิกผลิตเหมือนกัน หายากพอสมควร แต่ว่าในต่างประเทศก็น่าจะพอมีอยู่ ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรฮะ ก็ราคาปกติทั่วไปหลักหมื่นนะฮะ ตัวนี้แต่ว่าเป็น modify เป็น อืม ของใครอะ Mick Thomson Slipknot นะฮะ ใส่ Mick Thomson เข้าไป ตัวนี้ก็โหดเลย ประมาณ <laughs> โหดหัวโหดแล้วก็หัวเละแล้ว โอเค ตัวนี้มันเป็น B Series Warlock ไอ ที Special นะฮะ ตัวนี้ก็อยู่กับผมมาค่อนข้างจะนาน นานมาก รู้สึกว่าน่าจะ โอ้ อืมเกือบยี่สิบปีอะ เกือบนะเกือบเกือบ ถึงเปล่าวะ ประมาณนั้นช่วงที่มันยังอยู่อะไปซื้อที่ Music Collection หรืออะไรสักอย่างที่ปิ่นเกล้าเนี่ยจำได้ อ่าประมาณนี้ อ่ะเอาในกล่องแล้วกัน โอ้มันยาวอ่ะ เอาลงก่อน เอาลงเดี๋ยวผมค่อยใส่แล้วกัน จริงที่เกียจรื้ออ่ะ <laughs> มันโคตรเยอะไม่ใช่โคตรเยอะมันเกะกะเพราะว่าวางเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ซื้อตัวนี้ก็ยังอยู่แบบนี้เหมือนเดิมนะฮะก็คือมาไงผมก็เก็บไว้อย่างนั้นไม่ได้ซื้อกล่องไม่ได้อะไรใส่ตัวนี้เป็น Flying V ของ Kerry King นะ Kerry King V เวอร์ชันสองนะฮะที่เป็น เอ่อทำลาย ทำลายแบบว่าเป็นอะไรนะกราฟิกประมาณนะฮะที่เป็นของ signature ของ Kerry King นะฮะก็เป็น B Series เหมือนกัน ตัวนี้ไม่ค่อยได้เอามาเล่นหรอก in อินโดนีเซียเหมือนกันนะฮะ อ่า ก็หัวมดเหมือนกันนะของ Kerry King ก็น่าจะรู้ว่ามันจริงๆผมไม่รู้จักเลย Kerry King <laughs> จริงๆเอาจริงๆนะผมไม่รู้จัก Kerry King ว่า Kerry King คือใครหรือวงอะไรไม่รู้เลยเพราะว่าผม ฟังเพลงผมก็ฟังไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ประมาณนะฮะแต่รู้ว่าเออตัวนี้มันสวยชอบเองแค่นั้นเองครับว่ามันเป็นลายๆแบบนี้รู้ว่า Kerry King ก็เลยไปเปิดเว็บดูไปเปิดอะไรดูว่า เขาคือใครประมาณนั้นก็คือมือกีตาร์วง Slayer แต่โดย ผมเองไม่ได้ไม่ได้คิดเลยว่าจะซื้อเพราะว่ามือกีตาร์วง Slayer ไม่คิดเลยคิดว่าชอบเฉยๆนี่ ด้วยความสัตย์จริง ผมเป็นคนอย่างนี้นะฮะก็คือไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสแล้วก็ไม่ได้ตามกระแสไม่ได้อะไรประมาณนี้เฮ้ย ขอเก็บไปด้วยนะเพราะว่าไม่งั้นไม่มีที่วางนะ เดี๋ยวยกไปก่อนแล้วกัน ไปพิงก่อน ต่อไปก็ตัวนี้แล้วกัน นี่ก็เป็น เป็น Epiphone Epiphone เอ่อหนึ่งเก้าห้าแปดหรืออะไรสักอย่างนะฮะ Explorer ส่ง Explorer อันนี้ได้มาจากเพื่อนคนหนึ่งในกีตาร์ไทย แล้วก็เขาเหมือนกับว่าเป็นกีตาร์เก่าเก็บ ที่หัว Epiphone นะฮะก็เป็น เขียนว่า Gibson ด้วย เป็นกีตาร์เก่าเก็บนิดหนึ่งแล้วก็เป็น สีทองหมดเลยตัวนี้ก็เลยเห็นแล้วก็เลย ได้มาประมาณนั้นนะฮะก็คือไม่มีอะไรเลยได้มาเฉยๆคิดคิดว่าอย่างนั้น คิดว่าจะซื้อก็ซื้อ ปึ๊บเอาไปเก็บก่อน ไม่งั้นไม่มีที่วางเก็บก่อนเก็บไปด้วยแล้ว ยัง กีตาร์ผมไม่มีกล่องไม่มีไม่มีแบบ ใส่อะไรไว้ดีๆอ่ะมันมาเป็นกล่องผมก็ใส่ไว้เป็นกล่อง ต่อไป อ่าเอาตัวนี้เลยแล้วกันมันอยู่ใกล้มือดี ตัวนี้เป็น กีตาร์ของเพื่อน ในกีตาร์ไทยนะฮะคือ เพื่อนใน Facebook เขาลงขายไว้แล้วก็ สนใจนะครับเป็น Epiphone ที่เป็นทรงของโลงศพที่เป็น ของ Slash นะฮะเป็น Slash Signature เป็นงาน custom ก็ ต้องจัดนะฮะเพราะว่าผมชอบอะไรทรงกีตาร์ทรงแปลกๆโดยที่ไม่ได้สนใจหรอกว่าเสียงมันจะเป็นยังไงหรือว่า มันอะไรราคาพอเราพอซื้อได้ก็ซื้อประมาณนี้ฮะ เป็น อี เอ็ม จี เอส แซด นะฮะไม่ใช่ อี เอ็ม จี ที่เป็น ใส่ ถ่านประมาณนั้นนะฮะ อ่ะนี่ก็เป็น Slash Signature อ่ะ Epiphone ของ Slash นั่นเอง custom งานเกาหลีนะฮะ Gravity ทรงโลงศพนั่นเองอ่า มองเห็นใช่ไหมก็ตัวนี้มันจะมีเคสที่มากับตัวเขาก็ ถ้ามีเคสผมก็ใส่เคสถ้าไม่มีมันมาเป็นกล่องก็อยู่ในกล่องเหมือนเดิม ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้รักษาอะไรมันมากมายนะ เก็บไว้เหมือนเดิมมันอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น ผมว่ามันก็ปกติดีไม่มีอะไร มากมายเสีย เก็บก่อนนะ มา ต่อไปเจอกล่องเป็นอะไรก็ไม่รู้ อ๋อนี่เป็น กีตาร์ที่ผมประกอบขึ้นมานะฮะสำหรับคนที่ติดตามอยู่ก็จะเห็นว่าผมมีกีตาร์ที่ประกอบขึ้นมาเป็นไม้บาสบูด ตอนนี้มาใส่คอแบบเป็นหัวแบบอย่างนี้แหละสีทอง ผมว่าตัวนี้ผมชอบเลยสีมันสวยดีแล้วก็ใส่ปิกอัพของ บี ซี Lib เพราะว่า บี ซี Lib ผมเอาไป ใช้กับ ตัว เอ่อ อะไรนะตัวปิกอัพเก่าอ่ะมันเป็น Mick Thomson ไปแล้วตัวนี้ก็เลย ตัวนี้เป็นกีตาร์ประกอบนะฮะนี่ สีทอง ตัวนี้กล่องเหมือนกัน ไปต่อไปเลย ตรงนี้เป็น อุ้ย หัว นี่เป็น Epiphone อ่า Classic One นะฮะอันนี้เห็นเพราะว่า ชอบชอบสีมันแล้วก็ ชอบ ที่ความเป็นคลาสสิกของมันนะฮะสีมัน ทองดีแล้วก็ มันสวยมันสวยในสายตาของผมนะบางคนอาจจะไม่ชอบแต่ตัว Classic Warm นี่ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมว่านะเพราะว่า คนเล่นก็ไม่ค่อยมีเล่นเท่าไหร่เยอะ ผมว่างานเขาดีเลย รูปไลท์มาแล้วก็โอเคเลยฮะ ใช้ได้ แล้วก็ แล้วก็เป็นเอ่อ Les Paul ที่ผมชอบตัวหนึ่งที่มัน เล่นได้ดีนะฮะ Epiphone Classic One ตัวนี้ อยู่ในกล่องมาในกล่องผมก็ไว้ในกล่องผมไม่ได้ เอาไปจัดให้มันระเบียบให้มันดีมากกว่านี้นะมันก็อยู่ในกล่องเหมือนเดิม ก็ยังใหม่เหมือนเดิมนะเพราะว่า แทบไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วกีตาร์มัน มีหลายตัวก็ผมก็จะหยิบตัวที่ใกล้มือที่สุดมาเล่นมากกว่า ไม่ได้ซีเรียส ขนาดนั้น เพราะว่าเราไม่ได้เป็นนักดนตรีแบบว่า จริงจัง นี่ก็เราเล่นเป็นงานอดิเรก ใส่เข้าไป ต้องเสียเวลาในการเก็บด้วยนะ มาต่อ ตัวนี้ โอเคกล้องอีกตัวนึงมันเรียบร้อยไปแล้ว ก็คือกล้องของตัวนี้มันร้อนจัดนะฮะมันก็เลยดับไปแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อกันด้วย อีกตัวนึงแล้วกัน เก็บไว้ก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไฟล์มันจะหายไปที่ถ่ายไป อ่ะตัวต่อมา เป็น ก็คือผมก็ห่อไว้ตามปกติที่เขามายังไงก็ห่อไว้อย่างนั้นเลย มีซอง อ่ะอันนี้เป็น Epiphone เหมือนกัน เป็นส่ง เอ จี นะฮะ Epiphone เอ จี Special วี อี อันนี้งานจีนแต่ว่าผมว่างานมันโอเคตัวเบาด้วยผมชอบ ตัวหลังผม modify เป็น ตัว Bill Lawrence นะฮะ Bill Lawrence ที่ใส่กับ Nuno ประมาณนั้นนะฮะ ตัวปิกอัพนี่ซื้อมานานมากนะ Nuno แล้วก็ชอบส่งที่ลองดูส่ง เอส จี ดูตัวนี้มันก็ เล่นดีฮะเข้ามือดี เสียงก็ชอบเลยประมาณนั้นนะฮะราคาถูกมากตัวนี้ฮะลองไปหาราคากันดูแล้วกัน เอส จี Special วี อี นะฮะก็ ห่อไว้ในกล่องเหมือนเดิม มันมันมายังไงก็เก็บอย่างนั้น ไม่ได้ไม่ได้เก็บดีจริงๆบอกได้เลย กีตาร์ผมแต่ละตัวผมก็ ซื้อมันแล้วก็เก็บไว้ แบบนี้ถ้ามันอยู่ในกล่องได้ก็แปลว่า คือหมายความว่าตอนที่เขาขายเขาเก็บไว้ในกล่องเนี้ย มันก็ยังเก็บไว้ได้ตั้งนานแปลว่ามันอยู่ในกล่องมันก็ดีอยู่แล้ว ประมาณนั้น คิดไปเอง มา ต่อ เดี๋ยวเก็บชุดนี้แป๊บนึง จะได้ไม่ ทุลักทุเลนิดนึงนะ มาใกล้หมดแล้ว นี่ก็ นี่ก็อยู่ในกล่องเหมือนกัน เป็น Schecter นะฮะ Schecter Diamond Series ซี เจ็ด Deluxe เป็นกีตาร์เจ็ดสายนั่นเองนะที่ผมทำตัวสติกเกอร์สติกเกอร์น้ำนี่เองติดให้มันเป็นรูปแบบนี้ ก็ผมว่าตัวนี้ผมก็ชอบเสียงมันก็โอเคดีแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่มันยังเหมือนเดิมนะใหม่เหมือนเดิมแล้วก็สายก็ไม่เป็นสนิมอะไร เมื่อก่อนมีกีตาร์เจ็ดสายที่มันเป็นแจ็คสันอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็ขายไปแล้วก็เลย หาตัวมาทดแทนนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับตัวตายตัวแทน <laughs> ก็เลยเป็นได้มาตัวนี้มานะฮะราคามันไม่แพงเลยตัวนี้ นะประมาณนั้น นะเดี๋ยว Schecter เอ่อ อะไรนะ ซี เจ็ด Deluxe เหนื่อยเลยเนี่ย เก็บก่อนไม่งั้น ขี้เกียจเก็บอีกรอบ มาตัวนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ ตัวนี้เป็นกีตาร์ตัวแรกของผมนะตัวกีตาร์ในตัวแรกในชีวิตตอนนี้กลับมาเป็นสภาพเดิมแล้วทั้งคอและทั้งไม้แค่ทำสีเฉยๆนะตัวนี้เป็นกีตาร์ตัวแรกในชีวิตของผมนะฮะ ที่แม่ให้ตังค์ไปซื้อตั้งแต่สมัย โอ้อายุ เท่าไหร่อ่ะสิบห้ามั้ง สิบห้าประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ ห้าสิบหก ก็ modify มาพอสมควร แล้วก็ใส่ปิกอัพ อี เอ็ม จี ของจีน ตัวนี้กีตาร์เก่าเป็นยี่ห้อ Samick นะฮะ Samick Samick ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังอยู่หรือเปล่า น่าจะมีผลิตอยู่บ้างนะ Samick อ่า โอเค นี่คือกีตาร์ตัวแรกในชีวิต หนักมาก ตอนนี้กลับไปเป็นคอเดิมของมันแล้วคือครบชุดเหมือนเดิมก็ยังเล่นได้ปกตินะฮะก็คือใส่สายใส่อะไรหมดทุกตัว ไม่ได้ ไม่ได้ปล่อยทิ้งว่างเพราะว่า มันสำคัญคือนึกอยากจะเล่นเมื่อไหร่ก็เอามาเล่นได้เลย อ่ะ เหลือตัวใกล้ๆที่ว่างวางไว้ด้านนอกนะฮะเดี๋ยวผมเก็บตัวเก่า อ่ะ ตัววางที่ด้านนอก ก็จะมี ที่เล่นประจำก็คือเป็นตัวนี้ Squier Bullet นะฮะที่หยิบมาเล่นประจำทุกครั้งนะที่เราเล่นก็จะเล่นตัวนี้ที่เป็น Modify เป็น Pick Up เป็น Tex-Mex ของ Fender นี่เอง แล้วก็มี Modify ใส่ เขาเรียกว่าอะไร วงจร Clapton นะฮะแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้หรอกเพราะไม่มีฐานก็เลยต่อตรงมันเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้ อันนี้เป็น Squier Bullet นะฮะ แต่จริงมันเป็น เอช เอส เอส อันนี้มาทำเป็น Single Coil หมดเลย ประมาณนั้น ตัวนี้เล่นเล่นประจำ หยิบง่าย นั้นก็มี เบสนะฮะเบสที่ใช้อัดเสียงทั่วๆไปก็คือเป็นเบสของ Sub Sterling ของ Music Man นะครับเป็นแบรนด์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 ลูกของ Music Man นั่นเองเป็นเบสห้าสาย ที่ใช้อัดเสียงทุกทุกเพลงของผมนะฮะที่ทำไว้เป็น Sterling Sub Sterling by Music Man นะฮะตัวนี้ผมว่าเสียงมันโอเคละครบละ อยากจะเล่นแบบแนวไหนก็ได้แนว ร็อกแนวอะไรก็ ใช้ได้ ใช้เบสตัวนี้เสียงครบเลยโอเค มี นะ จากนั้นก็เป็น กีตาร์ประกอบเหมือนกันนะฮะตอนนี้ก็ประกอบกีตาร์หลายตัวเหมือนกันนี่ของลูกชายนะครับที่ประกอบไว้แล้วก็มันก็เปลี่ยนรูปแปลงไปเรื่อยๆตาม ตามที่เรามีอะไร นี่เป็นไม้แบบน่าจะเป็นไม้เมเปิลฮะตัวนี้ ไม้บางๆเบาๆ จำไม่ได้ละเมเปิลหรือมะฮอกกานีประมาณนี้ ก็เป็นกีตาร์ประกอบนะฮะ ตัวนี้ ไปนอนเลยครับมา
ย่าขอทำอะไร
ไม่ใช่เวลาแล้วพอตีสองแล้วพอไงนะ อันนี้ ตัวสุดท้ายที่ล่าสุดนะฮะที่ประกอบไว้ เป็นกีตาร์ทรง Telecaster นะฮะตัวนี้ก็ยัง ยังไม่จบเพราะว่ายัง ยังจะ modify อยู่เรื่อยๆแล้วก็สั่งคอมาแล้วก็ อะไรอะแล้วก็เปลี่ยนบิดพวกเนี้ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนลูกบิดด้วย หลายๆอย่าง นี่เป็นกีตาร์ประกอบ Telecaster Telecaster ที่มันราคาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทที่เราฟังเสียงไปไปล่าสุดก็ลองไปดูในคลิปแล้วกันนะฮะล่าสุดนี้แหละประมาณนั้นนะก็หมดแค่นี้แหละแล้วก็มี พิน พินอีกอันนึงแกะไม่ออก คล้องไว้ อ่ะ พิน อยากลองเล่นพินดูก็เลยสั่งพินมาเล่นดูฮะแล้วก็ modify เหมือนเดิมฮะ modify ใส่ pick up เข้าไปมันเป็นพินกีตาร์พินโปร่งแต่เรามาใส่ pick up เข้าไปเองนะฮะประมาณนั้น ก็มีฮะหมดแค่นี้แหละฮะสำหรับน้องๆที่สงสัยแล้วอยากจะรู้ว่าผมมีกีตาร์กี่ตัวประมาณนั้นจริงก็บอกว่าผมเป็นมือกีตาร์ที่ห่วยมาก <coughs> เราเล่นกีตาร์แบบว่าตามอารมณ์ของตัวเองมากกว่าเล่นแบบสนุกสนุกฮะไม่ได้ซีเรียสว่า ต้องเล่นต้องมีการฝึกการอะไรแบบนั้นผมเลยจุดนั้นมาแล้วเพราะว่า ตอนนี้เราทำงานมากกว่าทำงานประจำแล้วก็ไม่ได้เล่นดนตรีเป็นหลัก ก็เลยไม่ได้ซีเรียสว่าเราจะต้องมานั่งแกะเพลงหรือว่าต้องเล่นดนตรีตามแบบไหนตามสไตล์แบบไหนคือไม่มีสไตล์เลยอยากเล่นอะไรก็เล่นอยากจะ มั่วมั่งอะไรก็มั่วมั่งก็ตามเรื่องชอบอะไรก็ลองเล่นดูประมาณนั้นก็สนุก ก็ประมาณนี้ฮะน่าจะจบเพียงเท่านี้ฮะสำหรับน้องๆที่สอบถามมาผมก็ตอบคำถามให้แล้วนะว่ามีกีตาร์อยู่กี่ตัวก็ลองนับดูแล้วกันผมไม่ได้นับเมื่อกี้ เหนื่อยเลย สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับไปก่อนครับเจอกันใหม่นะครับยังไงก็สอบถามเข้ามาได้นะครับทาง Channel Super Hero Audio เช่นเคยนะหรือว่า คุยกันทางเพจอย่าง อี ซี ดี เอส หรือว่า Super Hero Audio ได้เช่นกันนะฮะไปก่อนครับยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้กดนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ